ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานแล้วต่อนนี้ไป ก็ขอได้โปรดสดับเรื่องราวของพรหมวิหารสี่ สำหรับการเจริญพระกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขอได้โปรดจงอย่าทิ้งอารมณ์ของอานาปานุสติกรรมฐาน หรือว่าคำภาวนาใดๆที่สามารถทำกำลังใจของท่านให้พ้นจากความฟุ้งซ่านของจิต หมายความว่า จิตอารมณ์อื่นเข้ามาคิดแทน การฝึกสมาธิย่อมมีประโยชน์กำลัง ในการที่ให้กำลังจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิ เมื่อจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิแล้วเมื่อจิตเยือกเย็นปัญญาก็เกิด เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ การเจริญพระกรรมฐานที่ทำกันได้ดี ก็เพราะว่าหนึ่ง ถ้าจิตต้องการคิด เราก็หาทางคิดในขอบเขตในวงการของกรรมฐานบทนั้นๆ เห็นว่าจิตซ่านออกไป กำลังใจคุมไม่อยู่ อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมครู ทรงแนะนำให้ทิ้งอารมณ์คิดเสีย หันมาจับอานาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้ากำลังจิตเป็นสุขทรงตัวดีที่เรียกกันว่าเอกคตารมณ์ มีอารมณ์สบายใจไม่สอดสายไปหาอย่างอื่นก็หันเข้าไปใช้การพิจารณาใหม่ เพราะทำกรรมแบบนี้ผลดีจึงเกิด ถ้าว่าทำกันประเภทส่งเดชมันก็ใช้อะไรไม่ได้ และอีกประการหนึ่งอารมณ์สมาธิก็ดี อารมณ์คิดก็ดี คิดหมายว่าต้องคิดอยู่ในขอบเขตของวงการกรรมฐานที่เราต้องการ ก็จงอย่ามีแต่เฉพาะเวลาที่เราใช้อารมณ์สงัด หรือว่าเวลาสงัดที่เช่นตั้งเวลาไว้ว่าเวลาสองทุ่มบ้างสามทุ่มบ้างตีหนึ่งบ้างตีสองบ้าง ถ้าใช้เฉพาะเวลาอย่างนี้แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีผล กำลังใจของเราที่เรียกกันว่าสมาธิคือการทรงกำลังจิต ให้มันคิดอยู่ในรอบในขอบเขตของกรรมฐานที่เราต้องการ ว่ากันตามปกติก็คือทั้งวัน ถ้าจิตเรามีงานอย่างอื่นก็ทำอย่างอื่นไป จิตว่างจากงานนั้นเมื่อไรก็หันเข้ามาเจียดจับอารมณ์ของกรรมฐานอย่างนี้ ทั้งสมถะและวิปัสสนาจะมีผลกับท่านโดยรวดเร็ว และก็เกินคาด อย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ใช้อารมณ์ฝึกมโนมยิทธิก็ดี ฝึกทิพยคุยานก็ดีที่ได้ยาก นั่นก็หมายความว่าทิ้งอารมณ์คือไม่ทรงอารมณ์ไว้นี่อย่างหนึ่ง และรายการที่สองเวลาที่กระทำตั้งใจคิดอยากจะเห็นคิดอยากจะไปเกินไป จัดว่าเป็นอุทธัจจะ ในนิวรณ์ห้าประการ อย่างนี้ไม่ได้ผล เขาต้องใช้คำภาวนาให้จิตมันทรงตัว ถ้าจิตทรงตัวมีอารมณ์เป็นสมาธิสมาธิสุเกิดขึ้นเมื่อไรจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์เมื่อนั้น ถ้าต้องการทิพยคุยาน พอเข้าถึงอุปจารสมาธิชั้นสูงอันดับสูงใกล้จะถึงปฐมฌานผลก็เกิด ถ้าต้องการมโนวิธิถ้าจิตทรงสมาธิถึงฌานสี่เมื่อไรผลก็เกิด ผลจะเกิดหรือไม่เกิดมันอยู่ตรงนี้ คือวันทั้งวันเราไม่ทิ้งอารมณ์นั้นผลมันจึงจะเกิด ไม่ใช่ว่าจะมาเลือกเวลากันเฉพาะเวลาฝึก เฉพาะเวลาฝึกเราถึงจะใช้อารมณ์นั้นอย่างนี้นานหน่อย ที่ได้เร็วก็หมายความว่าต้องเป็นคนเคยที่ได้มาแต่